สวัสดีครับผมวันนี้พามาเบิ่งกันนากกนะครับเนาะ นากกเพิ่นปลูกแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้แล้วเด้อนี่เพิ่นปลูกแล้วแล้วตอนเพิ่นดำผมมันมาเบิ่งให้บ่ทันนะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นดำครับช่วงที่ว่าผมบ่ได้ออกมาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นนะครับ นี่ครับเนื้อที่สองไร่ครับผม กำลังเริ่มแตกนะครับเนาะกกกกต่ำสาดนะครับผม <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเอ่อ กันเลยนะครับเนื้อที่กว้างๆครับผม นี่ครับผม เบิ่งกันเลยครับผมนี่เพิ่นปลูกเป็นแถวเด้อพี่น้อง ปลูกเป็นแถวนะครับเนาะ นี่ครับ มีแต่กกเบิดแหละครับนี่เต็มหน้าเลยครับนี่เพิ่นปลูกเต็มแล้วเริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกอีกคาดว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะขึ้นหลายนะครับผม ผู้ใดอยากได้กกต่ำสาดเด้อครับติดต่อเข้ามาได้เด้อครับผม เม่นเข้ามาไว้เลยครับใต้คลิปผมเดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้เด้อพี่น้อง ใกล้ก็จังติดต่อกับเพิ่นมาครับเนาะนี่ซุ่มนี้กำลังสิแตกขึ้นมาครับผม นี่ครับผม เบิ่งนากกพี่น้อง บ่แม่นปลูกเขาเด้อครับเพิ่นปลูกกกต่ำสาดครับผม นี่ครับ เขาป่านะครับเนาะ ผมไปหาหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้ไปแกง ครับเจ้าของเจ้าของเพิ่นมาแล้วครับเนาะขี่รถมาแล้วนี่ครับ นี่ครับผมฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสั้นๆนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่สำหรับการติดตามนะครับที่มาคอมเมนต์มาอย่างนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม